ว่าว่าแต่พี่จะลองแบบจับกระใสไหม แต่ผมไม่รู้คืออะไร ผมไม่มีความรู้เรื่องคำนี้เป็นคำใหม่สำหรับชีวิตผม คืออะไรก็มันก็แบบเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งอะพี่แต่ว่ามันเป็นจับเส้นอะตรงนั้นอะตรงไหนอะตรงนั้นอะพี่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นลายลามกนะพี่นะเดี๋ยวแล้วพี่จะสบาย ไม่อะ ไม่ เราไม่ดีแล้วเอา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 คอร์สปกติก็ได้ ไม่ต้องพิเศษไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มเอาเอาตามที่ดีไว้ตอนแรก ไม่ต้องมาเพิ่ม option ให้ฉัน เออไม่ต้องมา present
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ คอนเฟกและสบู่โชว์สกินแคร์ของ แอล โอ รสใครสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า ห้า หนึ่ง เก้า หก เจ็ด และ
สบู่ไอยูสสรรพคุณระเบิดขี้ไคลบำรุงผิวสนใจ add ไลน์นี้ได้เลยครับ
อ่าและนี่เลยครับแก้วยี่ห้ออะไรเอ่ย
เฟส
ยี่ห้ออะไรพี่
เฟส
อ่ามีขนาด ยี่สิบ กับ สามสิบสอง ออนซ์สามารถหาได้ที่ Shopee และ
เครื่องมือช่างเคนโตมั่นใจในคุณภาพเคนโตที่อยู่คู่คนไทยมากกว่า ห้าสิบ ปี หาดูได้ที่ Total Shop และ Kento Shop ครับผม
และ
ทิชชู่โอเชียนมีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กแบบพกพา หาดูได้ที่ ซี เจ More มิสเตอร์ ดี ไอ วาย Lotus และ Big C ทุกสาขา
ทุกสาขา สวัสดีครับพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
ฟังเพลินๆกับเอิญวัดใหญ่
โอ้โหตอนที่แล้วเนี่ยพี่แพท เล่าเรื่องสัตว์เนี่ยโอ้โหไม่อยากเชื่อ
สนุกไหม สนุกไหม
สนุกฮะจิ้งจกชื่อจอนนี่
ใช่แต่มันเป็นเรื่องจริงที่เราเจอนะคำมาเล่าให้ฟังในแง่มุมที่ที่อาจจะคือทุกวันนี้ก็มันก็บันก็บันเทิงอ่ะแต่ถ้าเข้าไปอยู่ในนั้นไม่บันเทิงหรอก
อืม คือบางทีคนข้างนอกเห็นเรื่องปกติ
ใช่
ไอ้จิ้งจกแมวแต่ข้างในเขาเป็นอะไรที่มันมันมันมีค่ามีความหมาย
นี่ยังไม่ได้เล่าถึงมดนะลืม
เลี้ยงมดอีก
มีเลี้ยงมดมีนะเออมีนะคือบางคนเหงาอะอยู่ข้างในอะคนมันมันเป่าเปลี่ยวใจครับ
อืม อืม
อ่ะพี่แพทเนี่ยอยู่ในชมรมดนตรีถูกไหมอยู่ในเรือนจำ
ใช่ ก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องของชมรมดนตรีมาตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว
อืม
จนออกอ่ะสิบเจ็ดปีก็อยู่แบบนั้นน่ะ
อยู่กับดนตรีเลย
ใช่แล้วก็เราเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะตอนหลังมีชมรม To Be Number One
อ่าใช่ใช่
นะแล้วก็ต้องมีจัดประกวดมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือพวกน้องๆหรือว่าเพื่อนๆนะครับที่ทำงานร่วมกันหรือแม้กระทั่งคนอื่นก็จะรู้ว่าผมอ่ะจะชอบหาพวกศิลปินหน้าใหม่
อืม อืม
อ่า
ปั้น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 
ปั้นปั้นอารมณ์อารมณ์เป็นแมวมองอ่าใช่ไหม
ออดิชั่นออดิชั่น เป็นหา
คือเวลาเด็กๆน้องๆย้ายมานะครับแต่ละที่อะไรเงี้ยเราก็จะได้ทราบข่าวแล้วก็จะมีพวกน้องๆมาบอกแล้วเออเนี่ยย้ายมาจากนี่นะร้องเพลงดี
อืม อืม
เล่นกีตาร์ได้อะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์นะหรือว่าช่วงหยุดจากการทำงานเนี่ยน้องก็จะพาเราไปจุดจุดนั้นที่เขาอยู่แล้วเขาก็
อืม อืม
กำลังแบบโชว์ความสามารถของเขาเราก็จะไปแอบมองเราจะเราต้องไปแอบมอง
อืมศักยภาพ อ่า เพราะเราเป็นแมวมอง
เราเป็นแมวมองเราเป็นแมวมองแต่ไม่ต้องร้อง อ่าเราไม่ต้องร้องอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวอ่า อ่าทีนี้ว่าผมอะมักจะไปเจอน้องๆหลายคนนะครับที่มีความสามารถนะฮะ เขาจะแบบร้องเพลงเล่นกีตาร์อยู่ตามแบบข้างตึก
อืม
ข้างๆร่องน้ำบ้างอะไรบ้างนะฮะนั่งพักผ่อนอะไรของเขาเสร็จแล้วก็มีหลายคนที่ดึงเข้ามาร่วมวงมีหลายคนที่เอามาปั้นเป็นนักร้อง
อืม อืม
อะไรเงี้ยดูตามแววตามความสามารถนะฮะคนนี้ถนัดลูกทุ่งไปลูกทุ่ง
อืม
อ่ะทีนี้ถนัดเพลงร็อกไปเพลงร็อกคนนี้เล่นกีตาร์ได้อ่ะเอามาเล่นช่วยกันในวง
อืม อืมอืม
ก็จะมีหลายคนแล้วก็มีอยู่นะครับวันหนึ่งก็มีสายมาบอกนะเนี่ยมีคนหนึ่งเนี่ย ผมว่าพี่ต้อง พี่ต้องสนใจแน่เลย
ต้องประทับใจ
ต้องประทับใจแน่เลยคือคอนเซปต์เขาคือแปลกแล้วก็ชัดเจนมาก
อืม
แล้วก็ร้องเพลงสไตล์เพื่อชีวิต
อืม
อ่า
อื มเฮ้ยเพื่อชีวิตนี่ต้องแบบว่านะต้อง
อ่าต้องแนวต้องต้องได้ต้องได้เราก็จินตนาการแล้วพอไปถึงแล้วไม่ใช่พี่เอิญไม่ใช่เลย
แนวทาง อ่าอืม ยังไงมัน
คือ ดูแล้วอ่ะเขาเป็นเหมือนกับ แอล จี บี ที คิว
อ๋อ
อ่าแต่ว่าด้วยภาพลักษณ์ถ้าหันหลังคือไม่ทราบ
อืมถ้าหันหลังถ้าหันหลังก็คือ
จะไม่ทราบเลย คือผู้ชายปกติเลยผู้ชีวิตเลยนะฮะก็จะแบบผอมๆผิวคล้ำๆหน่อย
เพื่อชีวิตนี่แหละอืม อืม
นะฮะแล้วก็ ทรงก็จะแบบว่าบางทีก็ใส่เสื้อทหารบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม เพื่อชีวิตไงเพื่อชีวิตไงอ่า
มีใส่เสื้อทหารเพื่อชีวิตบางทีมีมีมีพกผ้าบ้างพี่ปูอะไรเงี้ยมีมีแต่พอหันหน้ามา
อ่า
คิ้วจะโก่ง
เฮ้ย
คิ้วโก่งเฮ้ยคิ้วโก่งนะแล้วก็ปากแดง
เฮ้ย
อ่าแล้วก็ใช่ก็จะมีสองอย่างนี้นะที่ที่พอจะบอกว่าเขาเป็นเป็นสาวสองเป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเสียงตอนพูด
ไอ้ชัดยังไง อืม อืม
อ่าก็จะบีบบีบตามตามไอ้นี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ฟันก็จะไม่ค่อยครบเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืมอ่า
เดี๋ยวผมลองดูนะเสียงเสียงบีบเสียงเสียงสาวสองเป็นไงพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับประมาณนี้
ครับพี่
ค่ะพี่ค่ะประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าประมาณนี้อ่าเสร็จทีนี้ว่าแต่ที่ผมทึ่งมากก็คือความสามารถทางด้านการร้องแล้วก็เล่นกีตาร์
อืม
นะครับผมก็เพลงที่ผมประทับใจมากที่ผมเคยให้เขาลองร้องก็คือเพลงกัญชา
ค่ำคืนนี้ยังมี
อ่าแต่ว่าร้องเป็นเสียงผู้ชายเลยนะ
โอ้โห
แบบโหอินมากเลยหน้าตาเขาจะอินมากเลยนะ ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจอจ้าแล้วท่อนท่อนพีคท่อนที่เป็น unique ของเพลงนี้ก็คือมืดมิดสนิทนา
สนิท นะ
มีมีเขย่าลูกคอแบบนะเขย่าลูกคอแบบนะแอดนะ
โอ้โห
แล้ว เพลงนี้ใครจะถึงความสามารถจะเจ๋งไม่เจ๋งวัดกันที่การลากยาวของลม
อื ม
เพราะว่าถ้าเราไปฟัง original เพลงนี้นะฮะท่อนนี้จะลากยาวจนแบบจนตอนไปไปจะ
อื
เดี๋ยวจะมีนะเพลงนี้เราเราเราไปฟังดูเขาทำได้เยี่ยมมากผมประทับใจมากก็เลยก็เลยมีการพูดคุยสรุปว่า
ม อืม
ผมให้นามสมมุติก็แล้วกันชื่อน้องพลอย
น้องพลอยนะฮะพลอย
พลอยนะอย่างอย่างของพี่เอิญมีพี่พี่พี่เอิญมีเจ๊เพนเจ๊พลอยอ่าน้องพลอย
น้องพลอย อ่านี่มาน้องพลอยนี่
อ่าชื่อนามสมมุตินะแกก็แบบว่าเป็น
อืม
เด็กคนหนึ่งที่ขยันนะผมชื่นชมแกมากนะแล้วเขาก็แบบทำทุกอย่างอะนะที่ที่เป็นรายได้เพื่อที่จะเลี้ยงตัวเพราะเขาก็ไม่มีญาติเนาะ
อ่า
ไม่มีญาติ
ต้องสู้ต้องสู้ต้องดิ้นรน
ต้องสู้ต้องสู้แล้วก็เวลาเสาร์อาทิตย์ว่างๆผมก็จะชวนเขามาร้องเพลงให้ฟังเอ้ยลองเดี๋ยวลอง present ซิว่าอะไรเขาก็ร้องได้หลายๆศิลปินนะพงศิษฐ์ก็ได้แต่ที่ถนัดก็คือคาราบาว
อืม
นะก็จะมีเด่นๆก็จะมีกัญชาวนิพก
อืม
อ่าถ้าถ้าเสาร์อาทิตย์จะจัดเต็มหน่อยจะมีพกผ้ามา
<laughs>
ชุดเสื้อทหารมา เออแล้วแบบเออ
อืมเขาไม่แต่งตัวแบบตามสไตล์
พี่
แอล จี บี ที เขาไม่แต่งอย่างนั้นนะ
ไม่ไม่ไม่แต่งแต่ว่าคิ้วจะโก่ง
แต่แต่แต่น่าจะอืม
ปากกระแดงปากจะแดงนะ
แค่นี้เขาทำแค่นี้
ทำแค่นี้ครับแค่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 บริเวณหน้าแค่นี้แคบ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 แล้วก็มีเสียงตอนพูดแต่ร้องคือเสียงผู้ชาย
อ๋อ
อ่า
คือง่ายเขาคือสาวสองเพื่อชีวิต
สาวสองเพื่อชีวิตอ่าแล้วก็เวลาเขาเสาร์อาทิตย์มานั่งคุยกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ยให้เขาร้องเพลงบ้างเขาก็บอกพี่ด้วยความที่เขาแบบขยันนะจริงๆเนี้ยหนูมีมี ถ้าพี่สนใจนะที่พี่สนใจหนูมีแบบ ถ้าพี่จะใช้บริการหนูนะ <laughs> อะไรวะ คือคือ <laughs> ก็พูดมาสิอ่ะคือคือหนูมีความสามารถแบบเรื่องนวดแผนโบราณนะนวดจับเส้น
อ๋อ
แม่งบอกใช้บริการตกใจ
อะไรเงี้ย ก็
เอามาเล่นดนตรีเอามาเล่นดนตรี
เราก็บอกเฮ้ยเราขี้เมื่อยเราขี้เมื่อยเราต้องยอมทุกวันนี้ก็ยังขี้เมื่อยนะ อ่ะลองดูลองลองดูอยากอยากสนับสนุนก็ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายหรอกก็อยู่ข้างในก็รู้อยู่นะก็เป็นของชงของใช้อะไรเงี้ยก็ดูแลช่วยเหลือกันไปอ่ะด้วยความที่เขาไม่มีญาติอ่ะลองดูนะอ่ะหลังจากร้องเพลงอะไรก็เสร็จแล้วก็
อืมอืม
<laughs> ก็อ่ะลองลองนวดก็บีบนวดเขาคุย
อืม
เนี่ยหนูนะ เรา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 แปลกใจเขามีความสามารถเยอะเขาสามารถพูดภาษายาวีได้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าพื้นเพเขาไม่ได้อยู่ทางใต้หรอกบอกอ๋อเขาเคยอพยพไปอยู่กับแม่ที่ทางใต้
อ้าว อืม
แล้วก็เลยพูดภาษายาวีได้อ่ะแล้วพ่อบอกอ๋อพ่อไม่อยู่กับหนูตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยก็พูดคุยกันไปพูดแบบ ว่าว่าแต่พี่จะลองแบบจับกระใสไหม <laughs> แต่ผมไม่รู้คืออะไร ผมไม่มีความรู้เรื่องคำนี้เป็นคำใหม่สำหรับชีวิตผม คืออะไรก็มันก็แบบเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งอะพี่แต่ว่ามันเป็นจับเส้นอะตรงนั้นอะตรงไหนอะตรงนั้นอะพี่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นลายลามกนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวแล้วพี่จะสบาย ไม่อะ ไม่จะไม่ดีแล้วเอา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 คอร์สปกติก็ได้ ไม่ต้องพิเศษไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเพิ่มเอาเอาตามที่ดีไว้ตอนแรก ไม่ต้องมาเพิ่ม option ให้ฉัน เออไม่ต้องมา present ก็อ่าแล้วก็ก็จบไปก็โอเคก็ก็ใช้ได้เขามีความสามารถเยอะ
อืมอืม
แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาก็มาแบบโหหน้าตาตื่นมาเลยมาหาผม พี่โหหนูใจสั่นหมดเลยเนี่ยบอกทำไมเออก็ค่อยเล่าเออนั่งนั่งก่อนแล้วค่อยเล่าน้ำท่าไปก็เนี่ยหนูไปเจอพ่อ ที่ที่พัดผ้ากันมาตั้งแต่เด็ก นะฮะ ที่บางขวางนี่แหละพี่ เพิ่งรู้ว่าพ่อหนูอ่ะติดคุกตั้งแต่ตั้งแต่หนูยังเด็ก
อืม
นะแล้วก็เพิ่งวนเวียนพ่อก็ย้ายไปเรือนจำนู้นเรือนจำนี้จนย้ายมาอยู่ที่นี่นะแล้วก็แบบว่า นามสกุลเดียวกันหนูก็เลยไปสืบสรุปว่าเป็นพ่อหนูพี่
อืม
แล้วหนู ยังไงอะอะไรก็จับเหมือนกับคนทำตัวไม่ถูกยังปรับชีวิตไม่ได้
อืม อืม อืม
นะเพราะตั้งแต่โตมาก็คือรู้ว่าตัวเองก็ก็ไม่มีพ่อดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาเจอพ่อในคุกอะไรเงี้ยก็เป็นดราม่าขึ้นมา
อื ม อืม อื ม
อะไรเงี้ยก็เป็นก็ประมาณนี้ก็เล่าให้ฟังคุณแฟน
แล้วที่สุดเขาเขาเขาเจอกันแล้วเขาเขาอยู่ด้วยกันไหมต่อ
เขาดูแลกันครับน่ารักมากเขาดูแลกันคอยหาข้าวให้พ่อกินคอยดูแลเรื่องเอ่อการอาบน้ำอาบท่าอะไรเงี้ยเขาน่ารักมาก
อืมนะอืม อืม อืม พ่อลูกดูแลกันเนี่ย
พ่อลูกดูแลกัน
แล้วมาเจอกันในนี้มันนั่นมันเป็นมันจะเรียกความมันบังเอิญหรือโชคชะตาหรืออะไรแล้วแต่อืม
ใช่ จดชะตาแน่นอนชะตาแน่นอนนะครับ
กำหนดให้ต้องคือคือติดคุกด้วยสิ้นสิ้นอิสรภาพด้วยแต่ได้เจอ
ใช่
บุพการีโอ้เป็นอะไรที่อืม
โอ้ใช่แต่ก็เป็นเรื่องที่ที่แปลกๆ
อืม
และเขาเนี่ยแล้วเขาได้เป็นศิลปินในสังกัดพี่สรุป
อ๋อไม่
เขาทำผิดกฎเขาทำผิดกฎศิลปิน
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ผิดกฎผมไม่รู้จะไปวางเขาตรงไหนเขางง คือด้วยความที่เขาเป็นหกเอกลักษณ์ยูนิคมากไม่รู้จะจับไปอยู่ตรงไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือมันชัดเจนกันไปนิด
ชัดเจนล้ำล้ำล้ำเพื่อนไปหน่อยเออล้ำไปหน่อย
ล้ำนะ ว่าคิดภาพสาวสองใส่เสื้อทหารโพกผ้า
อ่า อ่าปากแดงด้วย
แล้วร้องเพลงกัญชาแล้วปากแดงแล้วค่ำคืนนี้
ใช่สมมติ เหมือนสนิทเลย
เออเขาไม่ได้จะไปทางนั้นเนอะเออ
เออ อืม
ถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีอย่างเงี้ยมันแล้วมันมีไหมที่พี่ปั้นสักคนหนึ่งในในในบางขวางที่แบบให้ร้องดีเลยปั้นขึ้นมาเป็นนักร้องคนหนึ่งมีไหม
มี
ที่แบบแบบเอ้ยเฉิดเฉิดฉายเลย
มีมีมีก็มีแล้วก็บางคนแบบจากไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยก็มาสอนกีตาร์จนเป็นแล้วก็คือดนตรีเนี่ยมันกล่อมเกลาคนนะ
อืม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  อืม
บางคนเนี่ยแบบโหแบบ คือเขาเราเราเรารู้สึกได้หลังจากที่เขาผ่านการเรียนหรือการฝึกอ่ะเขาใจเย็นขึ้น
อืม
เป็นคนที่แบบว่า ละเอียดอ่อนขึ้นพูดง่ายๆรับฟังความเห็นผู้อื่นเห็นใจคนอื่น
อืม อืมอืม
นะครับก็มีขัดเกลาขัดเกลาความรู้สึกตัวผมเองก็เหมือนกันนะครับผมก็รู้สึกตัวผมเองว่าดนตรีก็ขัดเกลาหรือว่าการวาดรูปศิลปะ
ขัดเกลาขัดเกลาได้ อืมอืม อืม
นะจากการที่ที่เราแบบเล่าตอนแรก อี พี ก่อนเรื่องของการเลี้ยงสัตว์แมวนะผมว่ามันก็ได้มาจาก
อืม
การวาดรูปหรืองานศิลปะนี่แหละมันทำให้เราแบบรู้สึกเห็นใจผู้อื่นด้วยแม้จะเป็นแบบสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
เออเอออะไรแบบนี้
ทำให้เราได้แบบว่าได้ได้คิดถึงผู้อื่น
ใช่
มากกว่าตัวเอง
ใช่ใช่นี่แหละ
อืมได้ห่วงใยผู้อื่นได้อะไร
นี่แหละมันเขาเรียกว่าเป็นการ
อืม
เต็มคนน่ะคนที่เต็มคนนะก็คือ
อืมอืม
นอกจากจะ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวตัวเองก็ต้องแบบ
อ่าอืม
ให้เวลาแล้วก็ดูแลสังคมดูแลคนอื่นอันนี้มันถึงจะเป็นเป็นคนที่สมบูรณ์
อืม ความรับผิดชอบด้วยอะไรเงี้ยเอามาเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลให้ดี
ใช่ใช่
ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องดนตรีไปแล้วเนี่ยถูกไหมวันนี้เราเล่าถึงเรื่องดนตรีมันก็ต้องโยงเข้าไปเลยเทศกาลน่ะโสสงกรานต์ปีใหม่ดนตรีมันคู่กันอยู่แล้ว
สนุกคืออย่างที่ที่เล่าไปนะด้วยความที่เปล่าเปลี่ยวเหงาใจลึกๆของผู้ต้องขังแล้วก็เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยทุกคนที่เคยผ่านในนั้นรู้นะฮะว่าความรู้สึกของแต่ละคนยังไงโอ้โหบางคนทั้งลอยเลยนะ
อืม
ที่บ้านจะไปเที่ยวกันที่ไหน
อืม
สงกรานต์เล่นน้ำตรงนั้นตรงนี้เคยไปตรงนั้นแล้วคนที่ยังมีแฟนอยู่ก็จะกังวลอะไรคือจินตนาการ
อืม
มันจะไปสาดน้ำกับใครวะอะไรเงี้ย
ทั้ง ทั้งสุขและทุกข์
มันจะ อ่ามันจะไปเขาดาวกับใครหรือเปล่าวะ เออห้าสี่สามสอง เออนับเออกับใครอ่ามันจินตนาการ
มันไปกินได้หมดไปกินได้หมด
จินตนาการแต่ทีนี้ว่าเจ้าหน้าที่อ่ะเขาก็เลยแบบว่าอยากจะหากิจกรรมอะไรให้แบบเออให้ช่วงเนี้ยมันเป็นวันหยุดราชการด้วยไง
อืม อื ม
มันก็ไม่ได้มีการทำงานไม่ได้มีอะไรกลัวจะฟุ้งซ่านเจ้าหน้าที่ก็เลยหากิจกรรมให้ผู้ต้องขังทำเช่นการแข่งขันกีฬานะก็จะเริ่มจากกีฬาพื้นๆก่อนนะพวกตะกร้อบาสฟุตบอลนะฮะ
โอ้นี่บาสนี่บาสมีด้วยนะ
มีบาสมีบาสมีบาสตะกร้อฟุตบอลนะแล้วก็เพิ่มในส่วนเลเวลของความบันเทิงขึ้นมานิดนึงนะฮะก็จะเอาผู้ต้องขังที่เป็น
อืม
แอล จี
อืม
แบ่งฝั่งกันมาเตะบอล พี่เอิญคิดดูว่าจะบันเทิงขนาดไหนเตะคนที่ เตะว่าเตะออกบันเทิงไหมล่ะโอ้แล้วแต่งตัวมาเต็มเลยนะผมหน้านะแล้วก็มาเตะบอลแล้วก็แบบวิ่งวิ่งวิ่งนะแล้วก็เตะโอ้บอลโดนอัดก็กรี๊ดกราดอ่ะบันเทิงไหมล่ะบันเทิงอ่าแล้วก็มีมีไอศครีมมีไอศครีมเลี้ยงอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีดนตรีแน่นอนแล้วที่
บันเทิงนะบันเทิงเออ อืม
สนุกสนานมากๆเลยก็คือเรียกว่ากีฬาฮาเฮ
อ่าอยากรู้มันมีอะไรบ้างบางขวางเขาฮาเฮยังไงตัว
อ่า กีฬาฮาเฮก็คือว่าจัดที่ลานหลังจากแข่งบอลเสร็จอะไรเสร็จช่วงขั้นระหว่างก่อนจะมีดนตรีก็จะมีการให้ลงชื่อกันแต่ละกองงานส่งตัวแทนมานะฮะมาแข่งกีฬาเฮหนึ่งในนั้นที่พอจำได้ก็คือก๊อฟคนจนอ่ารู้จักไหม
อื ม อื ม
ไม่รู้จัก
ไอ้น่าจะเป็นไอ้มะเขือยาว
ใช่
ลูกมะนาวอะไรสักอย่าง
ใช่เอามะเขือยาวเนี่ยผูกกับเชือกฟาง
อืม
นะแล้วก็เอาเชือกฟางนี่มัดกับเอวของแต่ละคนสมมติมีแข่งกันสิบคนก็เรียงกันเลย
อืม
มะเขือยาวก็จะห้อยตรงแต่งอยู่วางขาขาก็ต้องทางเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีมะนาวหรือซบอะไรก็ได้ที่กลมๆ
อืม กลมๆลักษณะกลม
อ่าแล้วก็ เอาใช้แกว่งเอวให้มะเขือยาวเนี่ยตี ตีไปที่มะนาวหรือลูกใดๆเนี่ยจนไปถึงเส้นชัยใครถึงก่อนชนะ แล้วคิดดูเราจะควบคุมไปลูกมะนาวเนี่ยยากมากเลยนะแล้วกว่าจะ เรียกว่าเอวเสียแต่ละคนอ่ะกว่าจะถึงอ่ะ
ๆ
ฮาเฮแล้วบันเทิงมาก
อืมใช่ใช่ใช่
และอีกอย่างหนึ่งที่สนุกที่สุดก็คือกินวิบาก
กินวิบาก
อย่างที่พี่เอิญเคยเล่า อี พี ก่อนๆผมไปดูนะช่องหลังจะมีผู้ต้องขังประเภทหนึ่งที่คิดเขาเรียกว่าบ้าเลยนะ
มาแดก
ได
แล้วใช่
ไดแหวกไดแหวกไดโว่
ใช่ไดโว คนกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นแค่คนสองคนนะจะเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
เขาเป็นกลุ่มเลยนะ
จะเป็นการ พอพอประกวดอันนี้จะเป็นการเผยตัวเลย
อ่า
ว่าแต่ละคนเนี่ย ตัวจริงของเธอเนี่ยอยู่มุมไหนของงานบ้าง
อืม
แต่ละคนเนี่ยกับบ้านเนี่ย
บ้านไหนอยู่มุมไหนของแดนเนี่ยจะมาลงชื่อจะส่งตัวนี้มานะเขาก็จะเหมือนกับเป็นเป็นตัวแทนของบ้านอะว่าเออบ้านฉันนี่วันนี้มันบ้าน
อืม จะส่งตัวนี้ลงอ่า อืม อ่าแล้ววันนี้ได้โชว์ศักยภาพนะ
ได้โชว์ศักยภาพสู่สาธารณชน ในงานละ อ่าก็จะมีอย่างที่รู้กันนะครับก็จะมีจานนะครับมีจานใส่แป้ง
อืมแป้งแป้ง
นะก็จะหาอะไรอยู่ข้างในเพื่อจะให้คาบออกมาก็จะมี
อืม
ก็อาหารหรือขนมที่ที่ขายอยู่ข้างในนั่นแหละ
อืม
นะฮะก็นั่นแหละใครกินเก่งกินหมดกว่าก็ก็ชนะ
อืม กินวิบากกินวิบาก
นะฮะกินวิบากก็เปิดเพลงแล้วก็จับเวลากันอะไรเงี้ยโอ้โหสนุกมากนะแต่ละคนโอ้โหแบบปากเปิกมอมแล้วก็หน้าเนื้อแป้งเปิก
อืม
เออก็ก็ก็บันเทิงก็บันเทิง
กินเสียลายไปเลยอ่ะอืม
ใช่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ที่อยากจะเล่าให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องแปลกมากผมว่าน่าจะมีเฉพาะที่แดนหกบางขวางนี่แหละมันเป็นธรรมเนียมหรืออะไรไม่รู้อ่ะนะในช่วงสงกรานต์อ่ะที่เขาเล่นน้ำกันอ่ะนะครับก็ปกติเราก็จะเล่นน้ำปกติก็จะเป็นน้ำ ตาม โซนที่เราอาบน้ำบ้างอะไรมาเล่นแต่มันจะมีประเพณีนึงผมเจอมาทุกปีเลยนะจนผมออกมาก็ก็ก็ยังไม่เลิกกันนะคนเก่าเขาก็ยังทำทำตามกันมาก็คือจะมีการไปจับตัวบุคคลแต่ละบุคคลที่ จะเอามาเล่นน้ำนะฮะแล้วก็มันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนกับเราเล่นแม่งูเอ๋ยพอคนโดนจับคนนั้นก็จะมาเป็นพวกแล้วก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะการไปจับตัวก็คือจะไปอุ้มใช้ลักษณะอุ้มไปกันเป็นสิบอุ้มเสร็จนะฮะแล้วก็ไปที่โซนที่เราอาบน้ำก็จะเป็นร่องน้ำยาวๆที่คนรู้ก็จะมีน้ำมีอะไรเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยแล้วให้เล่นน้ำสนุก
อืม อุ้มเลยใช่ครับอุ้ม Free day วันนี้
ก็ free day ก็จะอุ้มไปที่ที่อ่างน้ำแต่ก่อนที่จะทำอะไรทั้งสิ้น
free day อืม อืมอืม
นะก็จะจับปีกแขนข้างหนึ่งกลุ่มหนึ่งซ้ายขึงขาลอยปุ๊บแล้วก็จับแหกขา
ขึงขึง
เพื่อที่จะดันวางขาเราเข้าไปในร่องของ แต่เป็นบอกก่อนนะไม่ได้เป็นความรุนแรงเป็นการแบบหยอก
อืม อืมอืม
การเล่นสนุกสนุกแบบฉันมิตร
อืม
นะแต่อาจจะแรงไปนิดนึงอะไรเงี้ย
จะ ดิบนิดนึง
แต่จุกแต่แต่กระจุก
อ่า กระแทกแล้วก็ เออหนึ่งสองเออสามเสร็จอ่าสามสี่สิบปุ๊บก็จับโยนลงไปในร่องน้ำ
อื ม
พอโยนลงไปแล้วก็เหมือนดำน้ำลงไปเปียกออกมาเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นพวกเดียวกัน
กลายเป็นพวกเดียวกันอ๋อ
แล้วก็จะไปล่า
ไปล่าคนอื่น
ล่าคนอื่นนะครับจนครบนะคือโหอย่าหวังว่าจะรอดเลย
พี่แพทรอดไหม
ไม่รอด
ไม่รอด
เรียบร้อย แล้วโดนทุกปี
โดนน่าจะโดนลำดับต้นๆเลย
อ่าโดนทุกปี
ไปถึง
เออใช่เออมันเป็นการละเล่นอะไรแปลกๆนะแต่ก็ก็ก็สนุกดีก็สนุกดีก็เป็นเรื่องที่แบบเจ้าหน้าที่เขาก็ก็ปล่อยอะนะ
อืม ครับผม อืมวันหนึ่งเอาวันหนึ่งสงกรานต์
วันหนึ่งเอาวันหนึ่งให้ให้
ปีละครั้ง
ให้ใครเครียดจะได้ไม่ไม่ไม่สร้างปัญหาอะไรที่มันนะ
อืม อืม ครับผมเขามีเอาน้ำใส่ถุงอะไรมาอัดกันไหม
เออ ไม่มีครับไม่มีไม่มีอัน
ไม่มี
บางความไม่ได้ไม่
นั้นมันรุนแรงไป
ไม่ได้ไปเล่นแบบนั้น
รุนแรงเกินไป
อันนั้นรุนแรงใช่น้ำปลาเนี่ย
รุนแรงรุนแรงเพราะว่ามันเจ็บ
ผมว่าพี่รุนแรงมาแล้ว เออพลาดท่ามานี่หายไปเลยทั้งแตก
ใช่ใช่กังวลเหมือนกันนะกังวลเหมือนกัน
เป็นหมันไปเลย แสดงว่าเวลาถึงช่วงสงกรานต์ต้องคิดเนี่ยกูจะรอดไหมเนี่ย ปีนี้
ไม่รอดไม่ต้องคิดไม่รอดแน่นอน
หลบมาเคยหลบมา หลายปีสิบสิบหกสิบหกปีในนั้นน่ะไม่รอดเลยอ่ะ
ผมใช่ผมเคยคิดนะ โหวันจำเราก็สิบกว่าแล้วน่าจะมี ความเกรงใจเราบ้างนะ อย่างน้อยเด็กๆมาก็เรียกเราน้าผู้ใหญ่แล้วบางทีอ่ะ
เออแล้วผู้ใหญ่แล้วอ่ะ
บางทีก็เรียกโกอ่า ไม่รอด ไปโดนจับแหกขาเลย
ไม่เกรงใจกูเลย
ไม่เกรงใจไม่ไม่เขาเรียกว่าภาษาที่พูดว่าไม่ดูมันจำคุณเลย
หลบไหมเคยแบบใกล้สงกรานต์หามุมหลบตรงนี้ตรงนี้
มีมี
หลบหลีกอะไรอย่างเงี้ย
มีสุดท้าย ก็วนมาอยู่ดีเพราะว่าอะไรฮะ
อืม
ชี้เป้า
จีป้าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตัวยังแห้งอยู่ ตัวยังแห้งอยู่ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ต้องเปียกอ่ะ ที่
เคยไหมเคยแบบเอาน้ำราดตัวให้โดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว
ถึงโดนแล้วก็ยังไม่ผ่านเขาเรียกว่าพิธีกรรมนี้ต้องผ่าน
อ่าพิธีกรรมนี้ต้องผ่าน
เออ
พิธีกรรมนี้ก่อน
พิธีกรรมนี้
โอ้ยหนีไม่พ้นจริงๆ
เออเนี่ยไม่พ้นเออ
เออ ยุคพี่แพทมีรับพัสดุไหมรับพัสดุสิ่งของ
ผมจะบอกว่ายุคสมัยก่อนอ่ะยังเปิดให้รับพัสดุได้ยังให้มีญาติสามารถนำของอ่ะ
อืม อืม
มาเยี่ยมเราได้
อืม
คือไม่ได้แค่มาคุยนะแม่อยากทำกับข้าวมาให้
อ๋อยุคนั้นยังได้ใช่ไหม
เอาตอนนั้นใช่ตอนนั้นอยู่บางขวางใช่ไหมแล้วก็แบบว่าแม่หรือว่าญาติเนี่ยซื้อพวกกับข้าวที่ตลาดนนท์มาให้โหอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเราอยากกินอะไรสั่งเลยนะหรือแม้สมัยก่อนเนี่ยพวกอะไรดังๆอ่ะ อย่างตอนนั้นโดนัท Krispy Kreme เพิ่งมาอ่ามาแล้วก็มีโอกาสได้กินเนาะอะไรแบบนี้ตอนหลังก็อย่างที่ทราบว่า มีการลักลอบอะไรเขาก็เลยงดไปเรื่องของเยี่ยมในส่วนของพัสดุก็จะมางดตอนหลัง
อืม
นะครับทีนี้ว่าเรื่องของพัสดุเนี่ยเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเขาจะอนุญาตให้แต่ละคนเนี่ยรับสองครั้งต่อหนึ่งเดือน นะก็จะเป็นพวกของใช้อะไรต่างๆพวกครีมพวกโลชั่นโฟมล้างหน้าหรือแม้กระทั่งกางเกงใน
อ๋อ
อืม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 
อะไรที่เป็นของส่วนตัวนะครับเวลาไปเนี่ยก็จะไปตามแดนแดนก็มีวันที่จะออกไปรับนะที่รับก็จะเป็นเหมือนกับที่ด้านนอกสายการก็มีลูกกรงแล้วก็มีช่องให้เจ้าหน้าที่ ตรวจค้นกรีดต่อหน้าถ้าเจอของผิดอะไรก็ไป นะแต่ถ้าไม่เจอก็หย่อนมาตามร่องตามร่องตามร่องอ่าแล้วก็จะมีพวกของใช้อะไรที่เราสั่ง มันก็จะมีลักษณะที่ผู้ต้องขังหรือเพื่อนๆนี่แหละนะที่แบบอาจจะแบบเลี้ยงน้องที่เป็นแอลจี
อ่า
แล้วก็ก็ต้องดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องพัสดุมันจะไม่ใช่ของของแค่ของผู้ชายใช่แล้ว
อืม อืมอืมอืม
นะฮะเปิดมาเนี่ยก็ผู้ต้องขังข้างหลังก็เต็มมาต่อคิวอะไรก็จะรู้หมดใครส่งอะไรมา ก็จะเป็นพวกยกทรง <laughs> โชว์ ขึ้นมากางเกงในผู้หญิง อะไรแล้วก็รู้อยู่เจ้าหน้าที่ ทำอะไรให้อายเนี่ย เฮ้ยพวกมึงดู เฮ้ยดูไอ้นี่เลยเฮ้ยโอ้อะไรของมึงอะไรเงี้ยเขาจะมี
เออ
เขาจะรู้แล้วอันนี้ก็จะน่าอายแต่ด้วยความที่ ความรักนำทาง
อ่าใช่ใช่มัน
ความรักนำทางยอมเสียได้ทุกอย่างพวกนี้ยอมเสียได้หมดและจะโดนเพื่อนเหยียดหยามขนาดไหนยอมเสียได้เพื่อความรักครั้งนี้
แล้วตอนผมอยากรู้ตอนเขาสั่งของพวกนี้ญาติเขายังไงไอ้มึงสั่ง
ก็ก็นั่นนะสิ
ยกทรงทำไม
ผมว่าผมว่ามันถึงจุดที่แบบ อะไรก็ได้แล้วอะตอนนั้นอะยอมแล้วอะ
อืม <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ
นะ ไม่ได้จะเสียแล้วเพื่อ
เขาคงเขียนอย่างนี้พอดีผมเห็นกระเทยข้างๆสงสารเขาเขาจนไม่มีเสื้อชั้นในไม่มีเกงในแม่ช่วยส่ง
เปิดมาแล้วก็เฮฮากันไปของผู้หญิงอะไรต่างๆเครื่องสำอางเครื่องสำอาง
อืม
แต่นี่คือสมัยก่อนนะย้ำอีกทีแล้วก็หลายคนก็ถามผมผมเรียนมสธปริญญาตรีจบในเรือนจำใช่ไหมก็ถามว่ารับปริญญากับใคร
อ่าสมัยก่อน อืมอืมอืม อืม
ก็ก็เจ้าหน้าที่นั่นแหละ <laughs> รับกับผู้คุมนี่แหละพูดตรง แกะเปิดกล่องมาอ้าวชื่อเอาไป <laughs> แล้วก็โอ้แทบรับไม่ทันอ่ะหย่อนมาในช่องโอ้ย อ้าวหัวยศเอาเอาเอามึงเอาไป
ได้
อ่า รับโอ๊บปุ๊บอัพ
ไม่คือการรับปริญญาที่สุดสุด รับ
เออไม่
ไม่ต้อง
หัวหน้าเขาก็ต้องรีบไงคิวมันเยอะอ่ะขีดอ่ะแล้วกล่องเดียวเล็กๆอ่ะปริญญาไป
อืม เอาไป
อ่า ก็รับแทบไม่ทัน ทีนี้ตอนหลังอ่ะเขางดพัสดุทีนี้ก็ก็มีปัญหาเรื่องของข้าวของใช้
อืม
นะครับเพราะว่าเราก็ต้องเบิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในนั้นแล้วก็ในร้านค้าสงเคราะห์ในยุคนั้นนะนะผมไม่แน่ใจว่ายุคนี้เปลี่ยนหรือเปล่าของใช้แต่ละอย่างเขาจะเป็นชิ้นเล็กๆอย่างโลชั่นก็จะมีไม่กี่ยี่ห้อให้เราเรียกแค่สองยี่ห้อยาสีฟันหรืออะไรโรลออนอะไรก็จะแบบเล็กๆเราก็เลย
อืม
รู้สึกเฮ้ยบางขวางเนี่ยอยู่กันมาเขาอยู่กันไม่ต่ำกว่าสิบปีแน่นอนอ่ะควรจะเป็นของที่มันแบบมีให้เลือกหลายไซส์หรือไซส์ใหญ่หน่อยไหมสำหรับคนที่แบบอยู่นานอ่ะมันจะได้ประหยัดหน่อยประหยัดเงินญาติหน่อย
อืม อืม อืมใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยครับก็เก็บไว้ในใจตลอดมานะฮะจนวันหนึ่ง เตรียมคำเตรียมคำแล้วอ่ะเตรียมคำแล้วอ่ะผมก็ไปเยี่ยมญาติเสร็จกลับมาเดินผ่านสายการจะเข้าแดนก็มีผู้ผู้ช่วยเหลือบอกให้เจ้าหน้าที่มาตามผมผมว่าอะไรวะเฮ้ยไปทำอะไรเกมหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เข้าไปที่นี่เลยฝ่ายควบคุมกลางเลย ก็ไปนั่งโต๊ะหน้าคอมหัวหน้าก็แบบ เออเดี๋ยวขอเวลาหน่อยนะเออจะขอแบบ เขาเรียกว่าสอบถามนะฮะ เรื่องของสินค้าในร้านค้าสงเคราะห์หน่อยว่ามีปัญหาอะไรยังไงไหม อะไรเงี้ยจะได้ปรับปรุงอะไรเงี้ยแล้วก็เออเออดีดีนะมีมีแบบนี้นะมีการสำรวจมีอะไรด้วยก็ก็มีหัวหน้าพวกของใช้อะไรพวกนี้อยากจะให้แบบเพิ่มพวกขนาดขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยมันจะได้ประหยัดขึ้นเพราะอยู่กันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเวลาใช้ใช้เล็กๆแล้วมันหมดไวมันเปลืองเงินเออ
หมดไวด้วย สิ้นเปลือง
บอกว่าไงรู้ไหม มึงก็ไม่ต้องไปซื้อสิ มึงซื้อทำไมอ่ะ
วิธีแก้ปัญหาเขา
เอาไม่คุ้มมึงก็ไม่ต้องไปซื้อ ไปใช้ทำไมอ่ะ เออ
เออง่ายดีนะ
ไม่ผมคิดในใจไงว่า มันนั่งตรงนี้ทำไม เรียกมาทำไม
ก็เรียกมาบอกแค่เนี้ย
เออเสียเวลาด้วย แทนที่จะกลับแดนเออ ไปพักผ่อนแล้ว เอามานั่งทำไมเพื่ออะไรแล้วการสำรวจนี้มันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ แล้วข้อมูลที่ให้ไปอะไรเงี้ย เออ ไม่คุ้มมันก็ไม่ต้องซื้อเออเขาจะได้ไม่ต้องขายต้องมาขาย
ไม่ต้องซื้อ พวกแก้ปัญหาง่าย
มันมีจริงโอ้โหสุดยอด
เออ เออก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้ก็เป็นเรื่องสมัยก่อน
อืม
แต่ผมว่าหลังๆก็น่าจะ
ปรับปรุงละ
ปรับปรุงแล้วแหละเออว่า อี พี นี้ยาวเนี่ย
อย่าได้อยู่ เอาละอันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนี่นะเคนโต้นะวันนี้มีเคนโต้มีแจกรางวัลมากมายด้วยพี่ไปร่วมกิจกรรมที่หน้าเพจเขานะแจกเสื้อซีเลนของพี่เอิญนะแล้วก็มีแก้วเก็บความเย็นแล้วก็มีเครื่องมือมากมายไปร่วมกิจกรรมกับเขานะเขาแจกฟรีไปนะครับโอ้วันนี้ขอบคุณพี่แพทมากเลย
คุณครับ
ๆโอ้โห
แล้วก็แล้วก็อยากคอมเมนต์ให้มาอีกนะลำบากมากเลย
หาเรื่องหา
ใช่แล้วมันต้องเป็นเรื่องที่บันเทิงด้วยไงผมยากเหมือนกันนะ เรื่องในนั้นนะจริงๆเตือนนะอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปมาเล่าอย่างนี้สนุกนะชีวิตจริงไม่สนุก
อืมอ่ะครับผม ใช่กว่าจะผ่านมาได้อะนะ
ไม่สนุกไม่สนุกนะ
ใช่ใช่
เอาละนี่
ขอบคุณมาก
เป็นเรื่องราวของพี่แพทนะครับคอมเมนต์มาอยากจะทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะสำหรับ สำหรับวันนี้เราสามคนเดี๋ยวขอลาไปก่อนสวัสดีครับ